สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็จะมาสอน ดาวน์โหลดและติดตั้งนะครับเกม Far Cry 2 นะครับผม เพื่อนที่สเปค ไม่แรงนะครับแล้วอยากจะเล่นนะครับผมก็ เป็นตัวเลือกที่ดีครับผม เนี่ย Far Cry 2 ครับ ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผม กดเข้าไปเลย รอสักครู่นะครับผม ก็ มันบอกให้รอนะจนกว่าตัวนี้จะเสร็จนะครับผม กด คลิก Act to Process นะครับ ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ เอาละครับขั้นตอนนี้ครับก็ ถ้าโหลดเสร็จนะมันก็จะขึ้นมา ให้ดาวน์โหลดนะครับผม มีรูปเสือวิ่งครับผม ตอนนี้ผมโหลดอย่างอื่นไว้ครับอาจจะช้าบ้างนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่ามัน 84% แล้วแหละ นี่ครับผมก็ยังขึ้นมาดาวน์โหลดนะครับผม ก็ ตอนนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับผม ขอข้ามไปเลยนะ คือผมต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่า ไฟล์ที่ผม เก็บไฟล์ดาวน์โหลดไว้เนี่ยผมลง Windows ใหม่มันหายนะครับ เพราะว่าผมลงไปล้างไดรฟ์ C นะครับผมแต่ไม่ได้ล้างไดรฟ์ D ตัว Setup ยังอยู่นะครับผมขั้นตอนนี้ผมต้องขออภัยด้วย นะครับถ้าคุณโหลดมานะครับ ยังแตกไฟล์ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นรูป CD นะครับผม ให้คุณครับ สมมติเดี๋ยวผมจะ ตัวนี้ สักครู่นะครับ มันจะเขียนว่าเปิดด้วยนะครับคุณก็ คลิกไปที่เปิดด้วยโปรแกรม WinRAR นะครับผม โอเคก็ถ้าแตกแล้วก็ทำการแตกไฟล์นะครับพอแตกไฟล์เสร็จนะครับผม ก็ได้แบบนี้มานะครับกด Setup ครับ ตรงนี้เลยนะครับผม 369 KB นะครับผม กด Setup เข้าไปเลย ใช่ครับ บางเครื่องก็ไม่เด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม ก็รอสักครู่นะครับผม ตอนนี้เครื่องอาจช้านะ เพราะว่ามัน ตอนนี้ผมดาวน์โหลดเสร็จแล้ว โอเค ก็กด Setting เอาใหม่ นี่ครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาครับ นี่ฮะ เลือกภาษาครับ แนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษครับผม ครับ กด next ครับ กด I อะไรไม่รู้ครับ ตรงข้างบนนะครับ กด next ครับ กดตรงนี้นะครับ ไม่ต้องไปกด custom นะครับ กด next ครับ ก็มันก็จะทำการ ติดตั้งเกมให้เรานะครับ สักครู่นะครับ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันข้ามได้หรือเปล่านะครับ สักครู่นะครับผม ไม่ได้อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ผมใช้ Windows 8.1 Pro นะครับผม คือแต่ก่อน หลายคนอาจจะเห็นผมใช้นะครับ Windows 10 นะครับผม ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้ Windows 8.1 Pro แล้วนะ เพราะผมว่า Windows 10 ยังมีอะไรที่ Windows 8 ทำไม่ได้ และ Windows 8 ก็ยัง เฮ้ย ใช่ป่าวะ สับสน ไม่ต้องไปสนใจครับ ขั้นตอนนี้ก็รอกันไปครับผม รอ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  รอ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  ไม่แน่นะครับ ถ้า มันตัด จะมีเสียงไมค์ช็อตบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม แต่นอกของไมค์ไม่ดีนะครับ แล้วเมื่อกี้ผมปิดไมค์ไปนะครับ มันก็อาจเกิดช็อตนะ ถ้าไม่ช็อตผมก็ ต้องขออภัยนะฮะ แล้วก็ถ้าช็อตก็ต้องขออภัยเช่นกันนะครับผม ผมก็ไม่รู้วิธีหยุดเหมือนกันนะครับ ไม่รู้มันหยุดยังไงนะ ยัง6 นาทีละ โอเคครับผม เดี๋ยวผมขอปิดไมค์นะ โอเคครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้มันก็จะทำการติดตั้ง setting ขั้นที่2นะครับผม ให้นะครับ ตั้งเกม นะครับ อันนี้น่าจะเป็นพวก ติดตั้ง DirectX ของเกมประมาณนี้นะครับผม ซอฟต์แวร์ของเกมนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ ไม่นานนะ ประมาณ1-2 นาทีนะครับผม ถ้าเครื่องใครใช้ SSD นะครับก็เร็วนะ เพราะตอนนี้มัน กินฮาร์ดดิสก์นะ ฮาร์ดดิสก์มันจะเขียนโปรแกรมลงในไดรฟ์ C ของเราหรือไดรฟ์ที่เราเก็บไว้นะครับ ยิ่งฮาร์ดดิสก์ดีๆครับ หรือ SSD ดีมันก็จะเร็วมากครับ ในการติดตั้งเกมนะ การดาวน์โหลดก็อยู่กับอินเทอร์เน็ตนะ เพื่อนๆน่าจะรู้นะครับผม นี่ครับดิส24 อัปเดต DirectX เฉยๆนะครับ 20 แล้วนะครับผม เดี๋ยว ลิงก์เกมนะครับ เดี๋ยวผม ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ผมก็ต้องให้เครดิต เว็บ Ocean Game ใช่ไหม ใช่ Ocean ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณมากครับผม ให้เกมเล่นนะครับ เฟิร์มแวร์กดดาวน์โหลดครับ กำลังดาวน์โหลดแฟ้มที่จำเป็นครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไมค์นะ เผื่อเพื่อนๆอยากรู้สเปคผมนะครับ กากมากครับ ตอนนี้กำลัง จะอัพนะครับ อีก1เดือนนะครับผมก็จะอัพสเปค ตอนนี้ใช้นี้อยู่ครับ ตอนนี้ผมใช้นะครับเป็น Intel Core Duo 2 Duo ครับ CPU E7400 2.80 GHz ใช้ได้จริง 2.79 GHz ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ โอเค แรม2 กิก ผมลืมบอก ตัวนี้เก่ามากครับ เป็นสล็อต 775 นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังมีอยู่ ตัวนี้ก็เป็นแรม DDR2 ขนาด2 กิกนะครับ ระบบประมวลผลนะครับผมก็ Windows 8.1 Pro นะครับ 64 บิตนะครับผม โอเค ก็ใกล้เสร็จแล้วครับ สำหรับเดือนหน้าเดี๋ยวผมจะ อัดคลิปมานะครับสำหรับ การประกอบคอมนะครับ แล้วก็การรีวิวคอมเด้อที่บอกให้ 11 นาทีแล้วนะครับเนี่ย ครับหลังจากทำคลิปนี้เสร็จครับเพื่อนๆคงจะถามเข้ามาว่านะครับ พี่ครับโหลด ใช้ความเร็วโหลดกี่ชั่วโมงครับมันก็แล้วแต่เน็ตนะครับผมเดี๋ยวผม วัดเน็ตให้ดูนะครับว่าเน็ตผม เท่าไหร่นะครับผม ระหว่างที่รอมันโหลดนะครับ ก็ยังติดตั้งไม่เสร็จเนาะ สักครู่นะครับผม Start Test โอเคครับ มาเทสกันเลย นี่ครับ ความเร็วการดาวน์โหลดนะครับ 16 เมกนะครับ ที่จริงมัน 18 นะครับผม แต่ตอนนี้มันเหลือ 16 นะครับ ความเร็วในการอัปโหลด ตอนนี้ไม่เกี่ยวนะ ตอนนี้จะเป็นอัปโหลดวิดีโอ อัปโหลดพวกเวลาดู YouTube ประมาณนี้นะครับ เวลาดูวิดีโอก็ 2 นะครับ ปกติผมใช้ 2 นะครับผม โอเค ก็ตามนี้ครับ ผมใช้เวลาโหลดนะครับ 2 ชั่วโมงนะครับ โหลด 2 ชั่วโมง ตัวเนี้ยมัน 4 กิกนะครับผม ถือว่าช้าไม่ช้านะครับ เฮ้ย ทำไมนานจังวะ มันข้ามได้ปะเนี่ย ข้ามตอนนี้มันก็สายแล้วแหละ โถ9นี่เป็นไรวะเนี่ย โอ้ย ในขั้นตอนนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับผม เสร็จแล้ว นี่ครับก็จะ แล้วเพื่อนก็จะถามว่า อ้าว แล้วตัวเกมทำไมมันไม่มาอยู่หน้าเดสก์ท็อปครับ คุณต้องไปตรง setting ครับ กดมาที่ไฟล์ที่เราแตกไฟล์ออก นี่ครับ มันจะเป็นตัวนี้นะ คือที่ผมก็งง เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ ผมว่าหานะครับ ตัวนี้เอาส่งไปยังเดสก์ท็อปก็ได้นะครับ เพื่อเข้าเกมง่ายขึ้นนะครับ กดนี้ครับ กดแล้วก็กด Play Far Cry 2 นะครับ กดไปเลยก็จะเป็นการเข้าเกมนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ